ใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
สมองจะแล่นปรี
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ เห็นมา หรือช้า ดูลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า เราเห็น หกโมงเย็น เจอใจเป็นประเด็น ไม่นะ โทรกลับมาเอาเราวะเป็นเสียงคนอื่นชา รวมทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะคะ แฟนคอพับ พับพับพับแฟนคุณคอพับ พับพับ ที่หลับ หลับหลับหลับไม่รู้ เลย โน โนโนโนแฟนมันสับตก ตับตับตับ